สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเองที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้เช้านี้เป็นวันพระนะคะอย่าลืมแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าให้กับตัวเองด้วยนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้เช้านี้เราตั้งชื่อ random ว่าสาสน์ลับจากไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณมีบางสิ่งบางอย่างส่งตรงมายังไพ่แล้วบอกว่าให้ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าสาสน์ลับจากไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะเช้าวันนี้นะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่มาสื่อมานำเสนอให้กับคุณได้รับรู้สารลับอะไรที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะสื่อสารแน่นอนละสารลับนี้จะต้องมีดวงจิตดวงวิญญาณ นะคะหรือสิ่งลี้ลับมาสื่อกับคุณแน่นอนแต่เขาไม่อยากบอกชื่อนั่นเองเขาก็เลยบอกว่านี่คือสารลับจากไพ่นั่นเองนะคะและตอนนี้เวลานี้สารลับนี้อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณแล้วจะเกิดขึ้นกับคุณภายในกี่วันนั่นเองนะคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจัดติกมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับความยุติธรรมโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมันถึงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตคุณแล้วนั่นเองให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจกับสิ่งใหม่ๆการเดินทางในเรื่องการงาน ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณคุณจะตั้งตัวได้ นะคะคุณจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆถ้าคุณกำลังคิดว่าจะวางแผนสมมุติว่าคุณวางแผนจะทำธุรกิจนี้ให้คุณลงมือทำได้เลยค่ะเพราะตอนนี้มันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะนี่คือความยุติธรรมถ้าธุรกิจของคุณมีเรื่องนะคะเกี่ยวกับเอกสารทางด้านกฎหมายนับจากนี้เอกสารนั้นจะดำเนินการผ่านฉลุยนั่นเองนะคะนี่คือสารลับ นะคะจากไพ่ที่ส่งตรงมาถึงคุณและสารลับนี้กำลังจะมาบอกคุณว่าคุณจะต้องเจอสิ่งใดและอะไรที่คุณจะตั้งรับและก็มีความสุขที่ไพ่อยากจะบอกให้กับคุณได้ล่วงรู้ก่อนล่วงหน้าไม่เกิน7วันนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ The Wheel of Fortune คุณเตรียมตัวรับโชคลาภดวงชะตาของคุณขอบคุณค่ะดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ ดวงชะตาที่ยิ่งใหญ่ของคุณนับจากนี้โอกาสนี้นะคะ นี่คือ The Wheel of Fortune คุณจะมีโชค คุณจะมีลาภคุณจะมีความสุขนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีภายใน 7 วันนี้ นับตั้งแต่คุณเข้ามาดูสิ่งใหม่ๆ จะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณ และเป็นสิ่งนั้นอะไรจะเข้ามาหาคุณเป็นอันดับแรกคะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ตำแหน่งการงานใหม่ๆนะสิคะ นี่คือตำแหน่งงานใหม่ๆ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจาก Page of นะคะ จาก Page of Wands เป็น King of Wands ธุรกิจการงานของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้ว ต่อจากนี้ถ้าคุณวางแผนจะทำธุรกิจอะไรนะคะ คุณเป็นคนที่วางแผนรอบคอบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนใจดี เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เมื่อคุณคิดจะลงมือทำอะไรแล้ว ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความมั่นคงและยั่งยืนไปสู่อนาคตปี 2026 ปี 2027 คุณจะเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนั่นเอง บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ใช่เจ้าของธุรกิจนะ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะเป็นธุรกิจแบบก้าวกระโดด ไม่ใช่แบบถดถอย จะเป็นก้าวกระโดดนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ชีวิตของคุณธุรกิจการงานเราบอกเลยว่านะคะ นับจากนี้ไปภายใน7วันนี้ธุรกิจการงานของคุณจะมีการขยับขยายสาขาออเดอร์เข้ามาปังๆ สินค้าของคุณขายดีแบบเทน้ำเทท่าเหมือนแม่น้ำไหลลงมานะคะ เหมือนน้ำตกไหลลงมา คุณว่าน้ำตกไหลแรงไหมคะ นั่นแหละค่ะ นี่คือ8ไม้เท้านะคะ มีการขยับขยายขาคุณจะได้ถ้าคุณ นะคะ ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจคุณจะได้ปรับเงินเดือนขึ้นเป็น2เท่า ได้รับตำแหน่งแล้วก็ได้ปรับเงินเดือนขึ้นเป็น2เท่านั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้คุณจะมีโชคมีลาภ เงินเดือนโชคลาภนี้อาจจะเป็นโชคลาภแบบฟุกๆ เงินเดือนขึ้น2เท่า หรือว่าธุรกิจการงานของคุณโปรเจกต์ของคุณผ่านฉลุยมีการขยายแฟรนไชส์นะคะ ไปนอกประเทศก็ได้ นี่คือโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ภายใน7วันนี้ เป็นโชคลาภแบบฟุกๆ หรือโชคลาภที่คุณได้ปรับเงินเดือนขึ้นเป็น2เท่า ด้วยธุรกิจการงานของคุณนั่นเองนะคะ นี่ก็คือว่าเป็นโชคลาภเหมือนกันนั่นเองต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นับจากนี้ นี่คือสาส์นลับจากไพ่ที่มาบอกกับคุณเจาะจงให้คุณได้รับรู้นั่นเองนี่คือ Ace of Pentacles การเงินของคุณโชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณประกอบธุรกิจหรือว่าอยู่บ้านเฉยๆเป็นแม่บ้านเป็นพ่อบ้านธรรมดา หรือว่าเป็นคุณย่าคุณยายคุณก็จะมีโชคมีลาภเข้ามานั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 จะมีคนมายื่นโอกาสความสุขให้กับคุณนับจากนี้ คุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขใน Optical จะมีผู้ชายอายุ 25 ปี ผู้หญิงอายุ 25 ปี มามอบโอกาส มามอบความสุข มามอบข้อเสนอดีๆ ในธุรกิจการงานหรือในด้านความลับ ความรักนะคะ ให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อาจจะเป็นมอบไอเดียใหม่ๆ อาจจะมอบแบบเราชอบเธอนะอะไรแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะคะ นับจากนี้เพราะขึ้น The Wheel of Fortune นี่คือความลับจากไพ่ที่จะมอบให้คุณส่งตรงมาถึงคุณมาเสิร์ฟต่อหน้าคุณนะเช้าวันนี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ดูเช้าวันนี้คุณมาดูช่วงไหน นั่นก็คือความลับจากไพ่พลังงานจากไพ่ส่งตรงให้คุณได้เสิร์ฟณช่วงเวลานั้น แล้วก็นับไปอีก7วัน สิ่งที่คุณปรารถนาก็จะสำเร็จตามที่คุณปรารถนาที่คุณตั้งมั่นตั้งจิตไว้นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 Hermit นะคะ แล้วคุณจะได้ศึกษาหาความรู้ ถ้าคุณอยากจะเรียนด็อกเตอร์นะคะ อยากจะสอบปริญญาโทปริญญาเอกสอบแข่งขันธุรกิจอะไรก็ตาม หรือไปสอบแข่งขันนะคะ ถ้าคุณมีลูก ลูกคุณไปสอบแข่งขัน ลูกคุณก็จะสอบติด แต่ถ้าคุณสอบเป็นด็อกเตอร์ คุณก็จะสอบติด นี่คือนะคะ การศึกษาหาความรู้ ผู้มีความเชี่ยวชาญในด้านกิจการธุรกิจการงานอะไรก็ตาม ถ้าคุณจะลงมือทำแล้ว คุณมีการศึกษาหาความรู้ให้เชี่ยวชาญนั่นเองค่ะ แล้วคุณก็จะเจอครูบาอาจารย์ที่มาสอนความรู้นี้ให้คุณเป็นผู้แตกฉานในวิชาในสาขานั้นๆนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ สาธุ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ นี่คือ King of Cup King of Cup แล้วก็ King of Wands นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแบบยิ่งยวด คุณจะเดินทางใกล้ไกลตอนไหนช่วงเวลานี้ หลังจากนี้ไปนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาจนถึงนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาเลยค่ะ ชีวิตของคุณจะมีแต่การเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในทางที่ดี เห็นไหมคะ นี่ King ถือถ้วย ความสุขคุณจะอยู่ตรงไหน เวลาไหนคุณก็มีความสุข ยิ่งคุณนะคะ ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ ชื่อเสียงเงินทอง มีพลังงานพลังการใจที่ดี ชื่อเสียงเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ครอบครัวของคุณก็จะมีความสุข ลูกของคุณก็จะมีแต่ความสุข คุณเป็นคุณพ่อที่ดี คุณเป็นเจ้านายที่ดี คุณเป็นหัวหน้างานที่ดีนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้เสมอนั่นเองนะคะ นี่คือคิงถือถ้วย โปรเจกต์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณวางแผนไว้ จะประสบความสำเร็จภายใน 7 วันนี้นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิง รวยเหลือๆ รวยล้นๆ รวยฉ่ำๆ คุณผู้หญิงนับแต่นี้ไปธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะเดินทางไกลไกล คุณวาดไว้เลยค่ะ คุณจัดปรารถนาจะมีเงินเป็นพันล้านเป็นร้อยล้าน คุณวาดไว้เลย เพราะตอนนี้ดวงของคุณมาแรงมากในเรื่องการเงิน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ แล้วธุรกิจการงานของคุณจะมีการขยับขยาย นะคะ นี่คือราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะ นับจากนี้การเงินการทองของคุณจะประสบความสำเร็จ มีแต่ความเฮงความปังเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือว่ามีครอบครัวนะคะ บริวารของคุณก็พร้อมที่จะ support คุณ ทุกเรื่องราว แต่ถ้าคุณนะคะเป็นลูกน้องเขาธุรกิจการงานของคุณนะคะ หรือว่าคุณได้รับหน้าที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วได้ปรับเงินเดือนขึ้นเป็น2เท่า แล้วคุณยังมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณ โชคลาภมีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณ นี่คือความลับของไพ่ที่มาบอกคุณถ้าคุณได้เจอคลิปนี้วาสนาของคุณมีแต่สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ให้คุณได้เปิดโอกาสรับนะคะ เป็นเศรษฐีไม่ใช่เศรษฐีธรรมดา แต่เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านแล้วคุณก็เจอคู่รักคู่ใช่ นี่คือ Two of Cups นะคะ บางคนจะได้เจอคู่โซเมตคู่ที่ใช่ในเวลาที่คู่ควรนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ มีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ความเจริญ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยของคุณ มันถึงเวลาฟ้าใหม่ของคุณได้เกิดขึ้นแล้วนั่นเอง Two of Cups ค่ะนะคะ ความสุขเหลือๆ ความสุขเหลือล้น นั่นเองนะคะ ต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขขอบคุณค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วนี่คืออะไรคะ นี่คือ7 Seven of the Cups นะคะ การเงินของคุณ คุณถึงฤดูเก็บเกี่ยว คุณจะมีเงินเก็บเงินออม อยู่ดีๆ คุณก็มีเงินเก็บเงินออม ไม่ใช่อยู่ดีๆค่ะ ภายใน7วันนะคะ 7 วันเร็วสุด หรือนะคะ ไม่เกิน 7 อาทิตย์ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูในเรื่องการเงินธุรกิจก็จะมีแต่ความราบรื่น มีการขยับขยายสาขา มีการปรับเงินเดือนนะคะ ได้รับตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้น นะคะ แล้วจะมีเงินเก็บเงินออมหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม นับจากนี้ดวงชะตาของคุณได้เปิดแล้วนั่นเองนี่คือความลับของไพ่ ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ แสดงว่าวาสนาของคุณได้เปิดแล้วนั่นเองค่ะ ต้อนรับว่า ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณปรารถนาจะมีความรัก นะคะ มีความรักครั้งใหม่ หรือว่านะคะ นี่คือไข่มุกอันดามัน มีความรักครั้งใหม่ มีความสุขครั้งใหม่ มีธุรกิจใหม่ มีโชคลาภ ไปสมัครงานคุณก็ได้งานใหม่ นะคะ ได้งานตำแหน่งที่ดี ที่ดีกว่าที่เดิม ถ้าคุณออกจากงานนะคะ แต่คุณไม่ได้ออกจากงานหรอกค่ะ แต่ถ้าคุณประกอบธุรกิจอยู่ ธุรกิจของคุณจะมีการขยับขยายสาขา องค์กรของคุณจะกลายเป็นองค์กรที่มีชื่อเสียงมากขึ้นแล้วความสุขของคุณครอบครัวของคุณ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดนี่คือ1ถ้วย 1ถ้วยคือความสุขที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ ความรัก การเงินมีได้ทุกรูปแบบ นี่คือความสุขทุกรูปแบบที่คุณปรารถนานั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 คำอธิษฐานของคุณได้เป็นจริงแล้ว ไม่เกิน 7 วันหรือ 7 อาทิตย์นั่นเองนะคะ เร็วสุด 7 วันหรือ 21 วันนะคะ นี่คือ judgment คำร้องขอคำอธิษฐานนี่คือนะคะคำอธิษฐานของคุณได้เป็นจริงแล้ว สิ่งที่เทวดานางฟ้าหรือไพ่มาบอกคุณนะคะ เพราะว่าเราตั้งชื่อว่าสาสน์ลับจากไพ่ถึงคุณนั่นเอง และนี่คือ Top Secret ที่ไพ่อยากจะบอกให้คุณได้รับรู้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบนี่คืออะไรคะ Six of Cups เอ้ยโทษที Six of Swords พัฒนาตัวเองค่ะ นะคะ เมื่อคุณถึงจุดที่นะคะ พัฒนาตัวเองก้าวไปสู่จุดใหม่ๆ บางคนได้เดินทางออกมาจากจุดที่อ่อมจุดที่ยมแล้ว นี่คือ6ดาบนะคะ6ธนู6ธนูหมายความว่าคุณได้หลุดพ้นออกจากวิบากกรรมนั้นแล้ว วิบากกรรมที่คุณเจอมาหนักหนาสาหัสนั่นเองนะคะ แล้วคุณได้พัฒนาตัวเองออกไปพัฒนาตัวเองออกไปสู่จุดมุ่งหมายใหม่ๆ ที่คุณได้ปรารถนาอยากให้ครอบครัวของคุณมีความสุข และนับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณเป็นผู้หญิงถ้าคุณเป็น Queen of Swords คุณพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ คุณไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ คุณรู้ว่าคุณมีศักยภาพแค่นี้นะคะ แต่คุณก็พยายามสู้นะคะ คุณรู้ว่าตัวเองมีศักยภาพมากอยู่แล้ว แล้วคุณก็ต้องเพิ่มพูนศักยภาพตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ดียิ่งขึ้น เหมือนตอนนี้คุณเรียนป.โท คุณจบป.โท คุณก็อยากเป็นด็อกเตอร์นั่นเอง นี่คือความสำเร็จอำนาจบารมีของคุณมาถึงแล้ว สำหรับคุณที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ตาม บารมีวาสนาของคุณมาถึงแล้ว ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ อำนาจบารมีของคุณ ไม่ว่าคุณจะสั่งการลูกน้องคนไหน ลูกน้องก็พร้อมที่นะคะ จะเชื่อฟังคุณนั่นเอง แต่คุณเป็นคนที่ เนื่องจากคุณเป็นคนหน้าดุ หรือคุณเป็นคนหน้าเหวี่ยง คุณผ่านเรื่องราวหลายๆอย่างมาเยอะ มันอาจจะทำให้คุณเป็นคนหน้าเหวี่ยงก็ได้นั่นเองนะคะ ลองยิ้มให้กับทุกคนดูนะคะ ลองเปลี่ยน mindset ของตัวเอง ลองพูดมีคำลงท้ายด้วย คะ อย่างนี้ มันก็จะทำให้คุณแบบไม่น่าดุนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ต่อไปนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา คุณจะเห็นช่องทางทางด้านการเงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางด้านแบบไหนก็ตาม จะหลั่งไหลหาคุณทุกช่องทางนะคะ คุณจะเห็นโอกาสไขว่คว้าการเงินมาได้ง่ายๆ บางคนเขาจะบอกว่าทำไมเงินหายากจัง แต่สำหรับคุณ คุณจะบอกว่าทำไมเงินหาง่ายจัง เงินอยู่ในอากาศ คุณจะคิดแบบนี้แล้วค่ะนะคะ เพราะคุณจะแค่เห็นแบบว่าขวดพลาสติก คุณก็รู้เลยว่าขวดพลาสติกเนี้ยสามารถทำเป็นเงินตราได้นั่นเองต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ เล็งเป้าหมาย ไม่ต้องหวั่น ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น คุณมั่นคงแน่วแน่นะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ทำให้คุณหวั่นไหวในบางครั้งจริงไหมคะ มันอาจจะมีบ้างแหละค่ะที่มีการหวั่นไหวในเรื่องบางเรื่อง แต่นับจากนี้ให้คุณแน่วแน่ คุณมั่นใจว่าคุณทำได้ โอกาสใหม่ๆมาถึงคุณเสมอ โอกาสมาไว้ให้คุณได้หยิบจับโอกาสนั้น ถ้าคุณไม่หยิบจับโอกาสนั้น โอกาสนั้นก็จะกลายเป็นของคนอื่นก็ได้นะคะ คิดแบบนี้นะคะ เมื่อโอกาสมาถึงให้คุณหยิบฉวยโอกาสนั้น อย่าไปยื่นโอกาสนั้นให้กับใครนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ Knight of นะคะ Knight of Swords คุณเป็นหัวหน้างานที่ดี คุณเป็นนะคะ เนี่ยค่ะ คุณเป็นหัวหน้างานที่ดี คุณมุ่งไปสู่เป้าหมายของคุณ คุณไม่กลัวขวากหนามอะไรทั้งนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ และที่สำคัญไม่ยอมให้ใครมาคดโกงคุณ คุณเป็นคนตรงๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณไม่ชอบแบบว่าให้ใครมาโกงคุณ คุณก็ไม่โกงใครด้วยนะคะ เป็นคนตรงๆ เป็นคนไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรนั่นเองนะคะ แต่ระวังเรื่องการที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนั่นแหละค่ะ บางทีมันอาจจะแบบเป็นดาบสองคมก็ได้นั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ให้คุณอยู่กับตัวเอง เมื่อมีพลังงานอ่อมพลังงานยมเข้ามา ให้คุณเรียนรู้อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ นับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอน The High Priestess คุณมีพรสวรรค์นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเป็นคนมีน้ำใจนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นราชินีถือดาบก็ตาม แต่คุณก็เป็นราชินีถือเหรียญเหมือนกันนั่นเองนะคะ คุณมีทั้งพระเดชพระคุณให้กับลูกน้อง คุณชอบช่วยเหลือลูกน้องอยู่แล้ว คุณเป็นคนปากร้าย บางคนบอกว่าปากร้ายแต่ใจดีลึกๆแล้วอ่ะ คุณเป็นคนโคตรใจดีเลยนะคะ ต่อค่ะ The Tower ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้วค่ะนะคะ นี่คือปัญหาที่คุณเจออยู่นะตอนนี้ให้คุณสบายใจได้เลยค่ะ อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณนี่คือความลับของไพ่ บางคนปัญหาเนี่ยจบมาเนิ่นนานแล้ว นับจากนี้ The Wheel of Fortune ออกมาแล้วชีวิตคุณความลับจากไพ่ให้คุณได้รับรู้ว่าดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณจะมีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ให้คุณตั้งต้นชีวิตใหม่ มีแต่พลังงานดีๆ พลังงานแห่งความสุขก้าวมาสู่ในชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ The Magician ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเป็นผู้อย่างรู้ดินฟ้าอยู่แล้ว คุณคือแม่เหล็กแห่งการดึงดูดนะคะ นับจากนี้ The Tower ก็เจอ The Tower ก็แค่หกล้ม พูดอย่างนี้ก็แค่หกล้ม ก็แค่สะดุดล้มในชีวิต ก็แค่สะดุดล้มในจังหวะชีวิตของตัวเองเท่านั้น นับจากนี้มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ แม้ The Tower จะเป็นไพ่ร้ายออกมาใบเดียว แล้วก็นะคะ สองดาบนะคะ ออกมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้นับจากนี้ชีวิตใหม่ของคุณได้เกิดขึ้นแล้ว The Wheel of Fortune The Tower นี้มันอาจจะจบคุณอาจจะเจอมานานแล้วล่ะค่ะ แต่คุณยังหาหนทางออกไม่ได้ นี่คือความลับของไพ่นะคะ จากสิ่งลี้ลับที่มาบอกกับคุณณช่วงเวลานี้ บางสิ่งบางอย่าง สิ่งลี้ลับบางสิ่งบางอย่าง ความลับจากบางสิ่งบางอย่างที่มา อยู่กับไพ่แล้วมาบอกให้ไพ่มาเปิดให้คุณได้รู้ว่านี่แหละคือความลับของคุณที่คุณจะได้เจอภายในเร็ววันนี้ อาจจะ 7 วันหรือ 7 อาทิตย์ สิ่งที่คุณจะได้เจอความสุขครั้งใหม่ในชีวิตของคุณ คุณมีพลังงานที่ดี คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลา คุณไม่ต้องกลัวค่ะ เมื่อคุณได้ลงมือทำอะไรแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่จะสนับสนุนคุณตลอดเวลา ยิ่งวันนี้เช้านี้เป็นวันดีๆนะคะ จัสติกคุณได้รับความยุติธรรม และความยุติธรรมนั้นกลับมาสู่คุณแล้ว คุณปรารถนาจะให้ครอบครัวคุณมีความสุข ครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุขนั่นเองค่ะ นับจากนี้ชีวิตใหม่ๆ นี่คือไพ่สารจากไพ่มาบอกคุณนั่นเองนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุข ให้คุณอยู่กับตัวเอง ให้เป็นเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกอ่อมรู้สึกยมนะคะ นั่งสมาธิอยู่กับตัวเองให้เป็นเรียนรู้อยู่กับตัวเอง คุณเป็นครูครูบาอาจารย์ คุณเป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้ด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ แล้วนับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุข เตรียมตัวรับโชครับลาภคู่รักคนใหม่ สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ